สวัสดีครับ กระผม Chinorod สืบทอนนะครับ ชื่อช่อง Channel Chinorod channel นะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาทำเรื่องเกี่ยวกับการไปรังวัดที่ดินนะครับ เชิญรับชมรับฟังเลยนะครับ ไปเลย ขั้นตอนนี้นะครับ คือขั้นตอนในการหาหลักเขตนะครับ เราต้องขุดหาไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอหลักเขต นะครับ
ขึ้นแล้วครับ เบิ่งนะครับพี่น้อง
ดูนะครับพี่น้อง เห็นท่อประปาก็
ท่อประปาบอ แล้วสายไฟเด้อ โอ้ เป็นการเป็นงานมานี่ กำลังพิสูจน์หลักฐานอยู่ เออ เอามันเต็มๆเลยคนเดียวเลย เอาละครับ นั่นละช่วงช่วงว่างแล้วเลย
ต่อไปนะครับเป็นรายการการยงยึดนะครับ หาพิกัด ที่ดินครับต่อไป นี่ก็เสร็จไปแล้วนะครับหนึ่งภารกิจ ต่อไปเราก็จะสำนักงานนะครับตอนนี้เราก็จะเก็บไปสำนักงานนะครับ ตอนนี้
มึงถ้าเราเจออย่างยงยึดตั้งที่สองอยู่
เออยงยึดขั้นที่สองอยู่นะครับยังไม่เสร็จนะครับตอนนี้